วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมนะครับ ที่มีปัญหาเรื่อง อ่าพวงมาลัย นะครับ เกี่ยวกับพวงมาลัยโดยตรงนะครับแต่ปัญหาของมันคือ เวลาผมเลี้ยว เปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเลี้ยวกลับเนี่ยมันไม่ดีดกลับนะครับ ไม่รู้เขาแปลงมาหรือว่าข้างอะไรข้างในมันแตกมันหักไงก็ไม่รู้ แล้วก็ปัญหาที่สองคือก้านปัดน้ำฝนนะครับ เปิดที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เวลาขี่ไปรถตกหลุม หรือสะเทือนนิดนึงเนี่ยมันก็โยกไหลลงมาอย่างเงี้ยคือสลักข้างใน สลักข้างในมันแตกมันหักมันกรอบหมดนะครับ ผมจะถอดพวงมาลัยโมโมตัวนี้ออกมาเพื่อจะให้ดูว่า วิธีแก้ไขพวงมาลัยไฟเลี้ยวไม่ดีดทำยังไงนะครับ แล้วก็สวิตช์ปัดน้ำฝนนะครับ ข้างในแตกหักและแก้ไขยังไงครับ โดยไม่ต้องซื้อใหม่ และใช้ได้ทน เรามาเริ่มถอด มันก็จะมีแค่หกเหลี่ยมนะครับ น่าจะเบอร์สองมิลนะครับ แค่สองตัวนี้นะครับ เจ้าของเดิมเขาใส่มานะครับ จริงๆฝาครอบนี้เขาไม่ได้ใส่ก็ได้ จริงๆมันจะมีแค่นี้ แล้วก็แต่ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สามมิลนะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับ ผมใช้เวอร์เนียวัดแล้ว มาหมุนออก แล้วคราวนี้ก็จะเจอ สายแพรนะครับ สายไฟแต่นะครับ แล้วก็ถอดสายไฟแต่ออกเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีแค่นี้เองครับ มันจะมีกิ๊บอยู่ตรงนี้ เราดันไปนู้นเลยนะครับ ดันออกไปผลักไปหาตัวเราอย่างนี้เลยครับ ดันออกมา ล็อกไว้ ส่วนตัวนี้ก็จะมีปลอก ตัวนี้รองไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ออกมา ข้างในนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบเก้านะครับบล็อกเบอร์สิบเก้า บล็อกเบอร์สิบเก้า ก่อนจะถอดออกนะครับ ให้เรา mark ไว้ ข้างในก่อนนะครับ ผมได้เอา ปากกาสีขาว mark ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็จะ mark ที่แกนกลางด้วยนะครับหนึ่งจุด แล้วก็ mark ที่ตัวพวงมาลัยหนึ่งจุด สังเกตมันจะมี ร่องสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็คือ จุดตายบนนะครับ ถ้าเราดึงไม่ออกนะครับ ใช้วิธี ประกอบพวงมาลัยแล้วก็ตบ เคาะซ้ายเคาะขวา ตบซ้ายก็ตบขวาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ตบซ้ายตบขวาอย่างเงี้ยครับ โยกแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ นี่เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีสลักเลยครับ มันโลนหมดเลยเนี่ย ไม่มีสลักยึดตัวล็อกตัวนี้นะครับ ตัวล็อกตัวนี้ไป มันจะไปบังคับ ตัวนี้นะครับ บังคับ ตัวนี้ให้มันตีวงเลี้ยวตัวนี้ตีกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า มันจะตีกลับ เลี้ยวขวาแล้วเราเลี้ยวซ้ายกลับ เลี้ยวซ้าย ตีขวากลับเนี่ยครับ เพื่อมันไปบังคับตัวนี้ครับ โอเคนะครับ ส่วนด้านในรถนะครับเละเลยครับ ที่เละนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ผม ไล่สายไฟที่ เจ้าของเก่านะครับเขาไม่รู้ไปทำมายังไงเขาตัดสายมั่วนะครับผมก็เลยไล่ให้ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ระบบไฟแอร์นะครับ ผมเปลี่ยนจากชุด เทอร์โมสตัทชุด แผงแอร์ช่วงนั้นนะครับ ผมมาเปลี่ยนเป็นเทอร์โมสตัทตัวไฟฟ้านะครับใช้เป็นตัวไฟฟ้าเอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวชุดแอร์เดี๋ยวผมจะเอาไว้คลิปหน้าครับ ทำการติดตั้งกุญแจรีโมท center lock ครับ ระบบ center lock อันนี้ได้แก้ไขหมดแล้วนะครับ โอเคครับอันนี้ก็มาลุยกันครับผม ตัวนี้ของตัวเก่าครับ อ่ามัน เวลาเปิดสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ มันไม่ดีดกลับครับ อ่าลองเลี้ยวขวาดู ครับเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยฮะมันไม่ดีดกลับนะครับ ต้องเอามือผลักตลอดครับเพราะว่าเขี้ยวล็อก กับพวงมาลัยตัวนี้มันไม่มีนะครับ ลองเลี้ยวซ้ายดู หักมาทางขวาก็ไม่ดีดกลับครับ เนี่ยครับพวงมาลัยโมโม ไอตัวเนี้ยมันไม่มีเขี้ยวเกาะ กับตัวนี้นะครับ ผมก็เลยต้องทำการแปลงเจาะรูเพื่อจะทำตัวล็อกเข้ากับพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวมาดู หลังการแก้ไขนะครับ นะครับด้านหลังของพวงมาลัยนะครับอันนี้ผมเจาะรูใหม่นะผมจะขันล็อกตัวนี้แหละมาดูด้านในมัน ตัวนี้เป็นแผ่นพลาสติกสีดำนะครับ แต่อันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะครับ ผมก็เลยเจาะข้างในก็กวงโบอย่างนี้เลยครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยทำการเอาสว่านเหล็กเจาะนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเหล็กเหมือนคล้ายๆเหล็กหล่อนะครับ ผมเลยสว่านเจาะให้เป็นรูผมจะได้ขันน็อตตะปูเกลียวลงไปนะครับเพื่อยึด เพื่อจะยึดตัวแผ่นนี้นะครับ คือผมจะยึดแป้นนี้ติดกับ แผ่นตัวนี้ แล้วก็จะให้ เขี้ยวตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้เขี้ยวตัวนี้เข้ากับรูล็อกตัวนี้นะครับ จะได้บังคับหันตัวนี้ได้นะครับแก้ไขง่ายๆครับ อ้าวครับหลังจากแก้ไขนะครับมาดูกัน เลี้ยวขวาหักซ้ายวนไป ดีดอ่าดีดแล้วครับ มาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวไปปกติใช่ไหมอันนี้เราจะหักเลี้ยวขวาคืน มันจะดีด อ่าดีดแล้วครับ แก้ไขแค่ตะปูเกลียวสองตัวนะครับ ฝังแป้นตัวนี้ให้ยึดติดกับพวงมาลัยนะครับ เพื่อจะให้รูนี้ บนล่างนี้มันล็อกกับเดือย ให้มันล็อกกับเดือยตัวนี้นะครับเนี่ย ที่มันติดอย่างนี้ ถ้าตัวนี้หมุนได้ก็ใช้ได้แล้วครับ อันที่จริงไม่ต้องขันตะปูเกลียวแบบผมก็ได้นะครับ แค่ หยอดกาวหรือทากาวฝั่งนี้นะครับ ให้มันติดอยู่กับแผ่นเหล็กนี้ก็พอครับ เพื่อไม่ให้มันขยับแค่นั้นก็พอครับ เพราะว่าเวลาเราขัน ชุดแต่เข้าไปเนี่ยมันก็ทำการหนีบกดแน่นอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเพื่อความคงทนและยาวนานนะครับ ผมก็เลยต้องการ ให้มันอยู่แบบ ใช้ไปนานๆเลยนะครับ ก็เลยต้องขันตะปูเกลียวนะครับ แต่ในกรณีขันตะปูเกลียวแบบนี้นะครับ สังเกตแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ แผ่นเหล็กที่มันทำวงจรมาหาแต่เนี่ยครับ ให้ทำการคว้านเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กตัวนี้ คว้านให้มันรูกว้าง อย่าให้มันโดน ตะปูเกลียวนะครับ เพราะว่าตะปูเกลียวของเราเนี่ยมันเป็นโลหะนะครับเนี่ยมันจะสื่อ สัญญาณไฟนะครับ มาหา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตะปูเกลียวเนี่ย เราไม่คว้านแผ่นเหล็กตัวนี้ออกนะครับ ตะปูเกลียวมันจะไปติดกับแผ่นเหล็กนี้แล้วทำให้แต่ดังตลอดนะครับ ก็เลยต้องคว้านตัวนี้ให้มันหลบตะปูเกลียวนะครับ ตะปูเกลียวจะไม่โดนเหล็ก นะครับ จะไม่โดนแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับ แป้นตัวนี้ ผมเลยคว้านให้มันกว้างขึ้น นะครับ ที่ผมรื้อมาอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมจะมาซ่อมสวิตช์ ที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ผมได้ซ่อม ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ได้รื้อชุดนี้มาแก้ไขนะครับ มันมีการช็อตลงกาวนะครับ มันจะมีพวกเศษเหล็กตะกั่วข้างในมันติดกันนะครับ แล้วก็บัดกรีใหม่นะครับ ต่อมาผมจะซ่อมสวิตช์ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็คือสลักด้านในเนี่ยครับ มันหัก มันมันจะกรอบหมดนะครับ ก็เหลือแต่แค่สปริงนะครับ ก็เหลือแค่สปริงข้างใน อันนี้ผมเอาสว่านเจาะเอานะครับ อ่า เพราะว่าจะทำสลักใหม่นะครับ เจาะเพื่อใส่ลูกปืนจักรยานนะครับ เนี่ย ผมเอาลูกปืนจักรยานมานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลองกดดูให้มันยุบ ให้มันยุบแบบนี้นะครับ ยุบเสมอขอบหรือลึกกว่าขอบเลยก็ได้ครับ ลองกดดูนะครับ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ก็ลองมาประกอบดู แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ ให้เราประกอบดูนะครับ อ่า อันนี้ก็ลองเลื่อนดู อ่า อ่า ใช้ได้แล้วครับ อ่า แข็งดีแล้วครับ แก้ไขโดยใช้ลูกปืนจักรยานนะครับ ทั่วไป ก่อนจะใช้สว่านเจาะนะครับ ให้เอาสปริงออกก่อนนะครับ สปริงด้านในนะครับ เอาสปริงด้านในนี่ออกก่อนนะครับ โอเคครับใช้ได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับเอ่อ เอาลูกปืนจักรยานนะครับนี่คือเพลาจักรยานนะครับเนี่ย เอาลูกปืนมาครับ เพลากลางก็ได้ครับเพลาล้อก็ได้ อ่าขนาดลูกปืนก็ประมาณหกมิลนะ ลูกปืนจักรยานประมาณหกมิล ส่วนดอกสว่านก็หาประมาณหกมิลหรือ หกจุดห้า มิลก็ได้ครับ ขยายรูออกมาอีกนิดนึงแล้วก็เพื่อให้มันหลวมลูกปืนนะครับเพื่อจะให้ลูกปืนจักรยานเนี่ยเข้าไปในรู รูสปริงได้นะครับรูสปริงที่ปัดน้ำฝนได้นะครับ แนวทางที่ผมจะแนะนำนี่ก็หมายความว่าสำหรับคนที่มี งบน้อยนะครับ ไม่อยากจะซื้อใหม่นะครับ หรือซื้อของมือสองมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า อะไรข้างในอ่ะมันจะใช้ได้อีกนานไหมมันจะกรอบมันจะแตกมันจะหักเหมือนอันที่เราเคยใช้ไหมนะครับ คือรถคันนี้ผมซื้อมามือสองนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าคนเก่าเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างเงี้ย นะครับก็มาถึงมือเราเงี้ยมันก็พัง ประมาณนี้ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์วิธีอยากให้ ซ่อมเองนะซ่อมเอง ด้วยมือของเราเองนะครับรถของเราเราต้องทำเองนะครับ มีปัญหาไม่ใช่ว่าวิ่งหาแต่ช่างนะครับไม่ใช่ว่า อะไรก็ช่างไปหมดทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราเป็นช่างเอง ดีกว่านะครับเรียนรู้จากใน YouTube นะครับ เพื่อจะมาแก้ปัญหาเบื้องต้นทุกอย่างนะครับรถของเราเราต้องทำเองไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างไฟรถระบบไฟทุกอย่าง ทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ